สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแคมปิ้งอีกแล้วครับ วันนี้ก็มาที่เดิมครับ We Camping ครับ ช่วงนี้ก็เดือน เดือนหกครับ หมด season หมด season มีคอนเสิร์ตนะครับ แต่ก็มาแคมปิ้งได้ ถ้าถามว่าแคมปิ้งช่วงนี้ดีเลยครับ เพราะว่าคนน้อยครับ คนน้อย หญ้าเขียวเลยครับ เห็นไหมครับ หญ้าเขียวครับ คนก็มาเยอะนะครับ ช่วงเดือนหกก็ฝนก็ตก แต่ก็ต้องเตรียมตัวครับ คนก็มีนะครับ หญ้าเขียวครับรอบนี้ อดใจไม่ไหวครับ ต้องมาครับ เพราะว่าพักนานมาก พักเดือนสองเดือน คิดถึงครับแคมปิ้ง ก็มาใกล้ๆครับ เขาเขาเขียวชลบุรีครับ มีลานกางเต็นท์เยอะครับ แต่วันนี้มาที่ We Camp ครับ We Camping ครับ บรรยากาศโดยรอบครับ หญ้าเขียวครับ ต้อนรับเทศกาลหน้าหนาวครับ ฝนตกชุ่มฉ่ำ หญ้าเขียวขจีแล้วครับ ตกปลาได้ด้วยครับ แต่ต้องเสียค่าคันเบ็ด ปลาก็เยอะนะครับ วันนี้เอา เอาเบ็ดมาครับ แต่ลืมเหยื่อไว้ที่บ้านครับ ก็เลยไม่ได้ตกปลาครับ ก็เลยนั่งมองเขาตกครับ ตรงนี้ก็ที่เดิมครับ ตรงนี้ที่ดักกุ้งครับ แต่ก็ไม่ได้ดักครับ เพราะว่า รอบก่อนคือดักกุ้ง แต่ได้ปลาลูกปลาลูกปลานิลเยอะมากก็เลยต้องปล่อยคืนหมด ก็เลยไม่อยากดักกุ้งแถวนี้ครับ เพราะว่าเจอแต่ลูกปลานิลครับ น่าจะเป็นการเพาะลูกปลานิลเพื่อ เพื่อลงสู่บ่อครับ ครับที่นี่มีก็มีที่พักเช่านะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำทำใหม่นะครับ น่าจะรองรับปลายปีนี้ครับ เพราะว่าลานนี้ก็ใหญ่มากครับ พื้นที่กว้างมีที่พักให้เช่านะครับ มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับผมหญ้าเขียวขจีมากครับ วันนี้ก็มากับเพื่อนสองคนครับ แฟนบอกว่า แฟนกับลูกไม่กลัวฝนครับ แต่เราก็อยากเจอฝนครับ เพราะว่าเจอฝนก็ได้คลิปดีๆครับ คลิปลมปลิว เต็นท์ปลิวมั่ง น้ำท่วมมั่ง ก็ได้คลิป แต่วันนี้ท้องฟ้าก็สว่างครับ แต่ มีข่าวว่า มีฝนตกหนักครับช่วงนี้ วันนี้แหละครับที่ว่ามีข่าวว่าตกหนักฝนปริมาณฝนเพิ่มขึ้น จากข่าวนะครับ ก็เลย อดใจไม่ไหวครับ มาเลยครับวันนี้ ครับผม เนี่ยครับผม มาสองคนสองคันครับ คือวันมากครับตอนนี้วันมาก คนมาก็เยอะครับวันนี้ มีบ่อตกปลา มีที่ถ่ายรูปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานคอนเสิร์ตครับ แต่วันนี้ไม่มีครับวันเสาร์เพราะว่าหมดซีซั่นอยู่ ก็จะเป็น ปลายปีครับ น่าจะมีคอนเสิร์ตครับ ตรงนี้เต็มเลยนะครับถ้ามีคอนเสิร์ตครับ ครับผม ก็จะมีที่ลาน ถ่ายรูปครับมีที่ตกปลาครับ วันนี้คนก็มาเยอะนะครับ ก็มีสนามเด็กเล่นเพื่อให้เด็กเล่นนะครับ มีของขายครับปกติครับ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีครับมีของมีทุกอย่าง ครับผมก็มีคนเยอะนะครับ นะครับที่ตกปลาครับ ก็มีบ่อปลาตกปลาได้นะครับ ครับผม ก็มีสิวสวยครับ ก็มาเที่ยวชมนะครับที่วีแคมป์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้ก็มากับ Mountain Striker ครับเต็นท์โดมครับ ก็ประกอบง่ายครับบอกว่าคุ้มมากครับตัวนี้ ถ้า เดี๋ยวแปะไลน์ลิงก์ครับวันนี้ แล้วก็มากับ Yellow ครับ Yellow Yellow สวยครับวันนี้ มาพร้อมโดม Mountain Striker แล้วก็ Coleman ครับวันนี้ Coleman ก็ จะทรงแบบว่าจะคาแคมป์เลยครับ กลัวฝนครับ Coleman นะครับ จะคาแคมป์ด้วยครับ ก็ ขอบรถนะครับตัวนี้ ก็กันเหนียวครับเผื่อมีฝน ฝนมาครับ ก็จะคาแคมป์เลยครับ ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ